ทุกๆวันเนี่ยครับเราเห็นคำว่า modern กับวงการกีตาร์เนี่ยครับมากมายกีตาร์ modern เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบกีตาร์ที่ฉีกออกจากการออกแบบกีตาร์เดิมๆ เราจะเห็นพวกแบรนด์อย่าง Strandberg ที่ออกแบบกีตาร์โดยใช้การศึกษาทางสรีระศาสตร์ การ research ไปในด้านวัสดุที่นำมาทำกีตาร์นะครับ อย่างเช่นแบรนด์พวก Ruf หรือ Aristides เนี่ยที่หาวัสดุมาใช้ทดแทนไม้ หรือแม้กระทั่ง extended scale range หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า fan fret ทำให้มีอิสระในการตั้งสายในรูปแบบอื่นๆ ที่นอกเหนือจาก standard วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับคำว่า modern เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ modern ในยุคปัจจุบัน วันนี้เราจะมาอยู่กับ modern ในยุค 90 กับแบรนด์ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Yamaha ครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องนึกภาพไปในยุคเก่าๆของแบรนด์กีตาร์ญี่ปุ่นก่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป 1987 ว่าญี่ปุ่นเนี่ยยุค 70 เนี่ยเป็นยุคที่โดน USA ฟ้องกระจาย เพราะว่าเขาทำพวกกีตาร์ทรงก๊อปปี้นู่นนี่นั่นกัน มันเลยทำให้ยุค 80 เนี่ยเป็นยุคเหมือนยุคตั้งไข่ เป็นยุคแบบ revolution ของวงการกีตาร์ญี่ปุ่น เราจะเห็นกีตาร์ญี่ปุ่นเนี่ยทำทรง original ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ กระแสแรกๆก็มาจาก Ibanez Jem กับ RG ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้คำว่ากีตาร์ญี่ปุ่นเนี่ย Japanese guitar เนี่ยมันถูกเอากลับมาพูดถึงอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของ craftsmanship เรื่องของอะไรพวกนี้ Ibanez เนี่ยเหมือนจะเป็น number one number ต่อมาเนี่ยผมว่าแบรนด์หนึ่งที่น่าจะติดหูเลยก็คือ Yamaha ทาง Ibanez เนี่ยหลังจากประสบความสำเร็จกับ RG จริงๆ ตอนนั้นเนี่ย Yamaha ก็มี RG แต่ Yamaha จะเป็น RG อย่างที่เรารู้กัน Yamaha เนี่ยเป็น RGZ กับ RGX ทีนี้เนี่ยมันมี Department Yamaha ที่ญี่ปุ่น เขามองความสำเร็จตรงนี้แล้วเขาดูเหมือนว่า RG เนี่ยมันเป็นกีตาร์ที่ดี แต่มัน base การออกแบบมาจากกีตาร์ของฝรั่ง มันก็ base มาจากการออกแบบของ Stratocaster ไอ้แผนกเนี่ยของ Yamaha เนี่ยเขาอยากออกแบบกีตาร์ตัวหนึ่งที่มันทำมาให้คนญี่ปุ่นเล่น ให้มันสรีระเข้ากับคนญี่ปุ่น ให้มันมี neck shape ที่มันเหมาะกับมือเล็กๆ ของคนญี่ปุ่นหรือคนเอเชียพอเขาคิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าออกแบบ Yamaha MG ขึ้นมานะครับไอ้คำว่า MG เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Modern Guitar เพราะในโบชัวปี 1991 ของ Yamaha เนี่ยตั้งฉายา Street Street เท่ๆ ให้กับโมเดลแต่ละตัวของกีตาร์นะมันก็จะมีแบบอะไร RGX RG RGZ มันก็จะเป็นชื่อ Hard Style อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาเป็น นี่ครับ Yamaha MG ถ้าใครเป็นแฟน Yamaha เนี่ยเราจะรู้ว่า Yamaha เนี่ยมีเบสชื่อว่า MB Modern Bass ทรงของมันเนี่ยก็เหมือนกัน จริงๆ มันไม่ได้redesign อะไรเยอะมากหรอก แต่มันเป็นการที่เอาทรง MB เนี่ยมาคล้ายๆกับเอา body เนี่ยมา redesign นิดหน่อย ให้มันเป็นกีตาร์พอคิดออกมาแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้ามันเป็นกีตาร์ที่ ทำให้คนญี่ปุ่น เขาก็เลยคิดว่างั้นเราทำโมเดลเนี้ยซีรีส์เนี้ยให้เป็น JDM ไปเลยนะครับก็คือ JDM ย่อมาจากคำว่า Japan Domestic Market หรือพูดง่ายๆก็คือ Japan Made Japan Eat Japan Sale ไหน ๆ มันจะเป็น modern กีตาร์เนี่ยต้องหา artist มาถือเนี่ยต้องเป็นคนยุคใหม่เหมือนกัน ต้องเป็น new gen สำหรับดนตรีญี่ปุ่นในยุคนั้นเลย ก็คือเอาฝรั่งมาถือไม่ได้เพราะมันจะทำเป็น JDM ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเอาหาคนญี่ปุ่นมาถือ ต้องเป็นศิลปินญี่ปุ่น มือกีตาร์ญี่ปุ่นที่ represent ความเป็น modern ก็คือความเป็น new generation คนที่มาถือเนี่ยสองคนเนี่ย Yamaha ก็ออก signature ให้เลย ก็คือปาปาร่าคาวายชื่อจริงเขารู้สึกจะชื่อยาสุโอะคาวายส่วนอีกคนนึงเนี่ยเราน่าจะคุ้นหูกันก็คือทาคาฮิโร่มัตสึโมโตะทาคาฮิโร่มัตสึโมโตะเนี่ยปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันก็คือเขาไปไกลแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยไปออก signature กับ Gibson พวก Truck มัตสึโมโตะ Gold Top อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก่อน Truck จะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเขาเคยออก signature กับ Yamaha รุ่นนี้มาก่อนณตอนนั้นเนี่ยปี 1989 ตอนที่ Yamaha MG เปิดตัวเนี่ยสองคนนั้นมีอายุประมาณ 28 ปี ทางของมัตสึโมโตะเนี่ยจะชื่อว่า MGM ของบาบาร่าคาวายจะเป็น MGK ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเรามาถึงช่วงที่สนุกที่สุดสำหรับการดูกีตาร์วินเทจญี่ปุ่นก็คือมาเจาะรหัสซีรีส์ของมันก่อน MG เนี่ยมันจะมี MG1 MG2 MG3 มันจะเรียงตั้งแต่ MG1 เนี่ยเป็น High End ไปเลย อารมณ์เหมือน Custom Shop อะคิดไม่ออกก็อารมณ์แนวแบบ J Custom อะไรประมาณนี้แล้วกัน ส่วน MG2 MG3 เนี่ยเพื่อนๆลองไปหาอ่านเนี่ยเขาจะ บอกว่า MG2 กับ MG3 MG2 สูงกว่า MG3 แต่ส่วนตัวผมคิดว่า MG2 MG3 เนี่ยมันเหมือนกันเพียงแค่ต่างกันตรงที่ใช้ tremolo ที่ต่างกัน unit tremolo ที่ต่างกันนะครับ ตัว MG3 เนี่ยจะใช้เป็น Vintage Deluxe ส่วน MG2 เนี่ยจะใช้เป็น Vintage Pro Vintage Deluxe เนี่ยก็คือเป็น Fulcrum Synchronized Tremolo 2 เสาธรรมดานะครับ แต่ Vintage Pro เนี่ยมันจะใช้เป็นระบบลูกปืน เดี๋ยวไว้ผมหาของได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันคันโยกระบบลูกปืน ไอตัวนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยคือ MG3 นะครับ MG3 หลังจาก MG 1 2 3เนี่ยมันจะมีรหัสตัวหนึ่งต่อท้ายนะครับสำหรับรุ่นแรกนะที่ออกมาเนี่ยมันจะมี 2 รหัสก็คือ M กับ R ซึ่งมันพูดถึงบอร์ดที่ให้มาด้วยกับกีตาร์นะครับ อย่างตัวเนี้ยจะมีชื่อว่า MG3R R ย่อมาจาก Rosewood ถ้าเป็นคอขาวมันก็จะเรียกว่า MG3M เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสั่ง MG1R คุณจะต้องได้บอร์ด ผิดครับ คุณจะได้บอร์ด Ebony <laughs> <laughs> มันน่าจะมีสาเหตุตรงที่ว่าพอ MG1 เนี่ยมันทำเป็นโมเดลแบบระดับ custom work ระดับแบบ craftsmanship สูงสุดของ Yamaha เนี่ยเขาคงคิดว่าถ้าแม่งให้ rosewood เนี่ยมันดูแบบไม่ไฮโซพออ่ะ ก็เลยให้ไป ebony ไป แต่ว่าตอนคิดจะทำอ่ะมันคงไม่ได้คิดรหัส MG1E อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยคิดแบบ ก็ MG1R ไปแล้วกันสีเหมือนกันอ่ะก็จะขายแล้วอ่ะก็ R ก็ได้อ่ะอารมณ์ประมาณนี้ พอผมพูดถึง MG1 MG2 เนี่ย MG3 เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันขายอยู่ที่ราคาประมาณ 50,000 เยน ก็เป็นราคาพวก mid range budget ในยุคนั้นนะครับ ปี 89 MG1 ที่เราพูดกันถึงเนี่ยตัว custom เนี่ยขายในราคา 150,000 เยนนะครับ ก็คือ 3 เท่าของตัวธรรมดา สเปคเนี่ยมันมาในแนว Japanese mid tier เป็นกีตาร์ที่ซื้อมาเพื่อเล่นเพื่อลุย ในยุค 90 เนี่ย สเปคแบบ Japanese working guitar ก็นั่นแหละครับ body basswood จริง ๆ ถ้าเราลองชิ่งแสงสังเกตรอยต่อเราจะเห็นว่า body มันเป็น basswood 2 ชิ้นนะครับ มันจะมีรอยตัดตรงนี้วืดคอ maple bolt on แล้วหน้าไม้ก็แล้วแต่มันจะ rosewood หรือ maple Yamaha เก่าๆมันใช้ access joint แบบนี้ Super Playability Joint System พวกรุ่น RGX RGZ Pacifica เก่าๆ ก็ใช้จอยในลักษณะนี้ เป็นจอยที่ออกแบบมาให้ล้วงง่ายนะครับ ซึ่งมันก็ล้วงง่ายจริงๆ และอย่างที่เห็นผมก็จับ fret 24 ได้ ใน grip ประมาณนี้ Headstock เนี่ยน่าเป็นจุดที่น่าสนใจก็คือ Headstock จะใช้เป็นแบบ Headstock แบบเขาเรียกว่า Headstock ไม้ฮอกกี้ Pickup เนี่ยจะใช้เป็นของ Yamaha เองนะครับ ตัว Single Coil เนี่ยทั้งคู่จะใช้ตัว Yamaha Focus SS ซึ่งเป็นสเปคพวกแม่เหล็ก Alnico 5 ส่วนตัว Bridge เนี่ยจะใช้เป็น SH1 จะใช้แม่เหล็กเป็นเซรามิก มันมีเรื่องตลกมากเลยก็คือว่าในโบชัวปีแรกที่เขาปล่อยออกมาปี 89 เนี่ย ตัว MG2 เนี่ย มันใช้ string spacing แบบ trembucker นะครับลืมบอกไปตัวนี้ใช้ string spacing แบบธรรมดา ตัว MG2 เนี่ย พอมันเปลี่ยน bridge เป็น vintage pro เนี่ย string spacing มันกว้างขึ้น มันเลยใช้ตัว Yamaha SH1-T แต่เนื่องจากว่าในโบชัวเนี่ย เนื้อที่ในการเขียนสเปคเนี่ยมันลดกันมาก มันก็เลยเอาขีดเนี่ยออกไป แล้วมันเขียน Pick up Humbucker SH1T เฮียอะไรเนี่ย Yamaha Focus ชิสำหรับรุ่นเนี้ย MG 3R จะมาใน config แบบ HSS นะครับ Selector 5 ทางนะครับ เริ่มจาก Pick up Bridge แล้วก็ผสม Bridge กับ Middle Middle เปล่าๆ Middle กับ Neck แล้วก็ Neck นะครับ ความพิเศษของมันก็คือว่า push push ตัดคอยได้ ของผมเนี่ยมันเป็นกีตาร์มือ 2 รู้สึกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไปโม spring claw มาให้เป็น brass แล้วก็ไอที่เห็นเก็บเสียงเนี่ยผมไม่เป็นคนทำนะ ให้เป็นเจ้าของเก่าเขาทำไว้ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็เดิมๆ แล้วก็สาเหตุที่ผมใส่ยางมัดผมไว้หลัง nut เนี่ยมันส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าองศาความเอียงของ headstock อะครับมันค่อนข้างตื้นไปหน่อย มันเลยทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยแล้วมันมีเสียงแบบ ค่อนข้างดัง setup วันนี้เนี่ยเราจะเสียบเจ้า Yamaha MG เข้าไปใน Quad Cortex เลย เสียบ Direct เข้าไปเลย patch ที่เราใช้วันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับ plugin ใหม่ตัวโปรดของเรา ก็คือ Nolly X <laughs> นะครับสำหรับใครที่ดูตอนที่แล้วมาก็เนี่ยครับเสียง clean ก็จะเป็น Nolly Clean เสียงแตก Nolly Rhythm เสียง crunch ก็เดี๋ยวค่อยไปดูน่าจะอยู่กับ Tone King เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปชมกันเลยครับ ลองหรี่ volume ลง humbucker มันแหลมเลย มันแหลมมันมีสาเหตุที่มันแหลมเพราะว่ากีตาร์มันมี 26 fret ใช่ไหมฮะ ตัว single coil neck เนี่ยมันจะถูกดันกลับหลังมา พอมันดันปุ๊บมันก็ต้องดันตัวกลางกลับหลังมาด้วยนั่นคือสาเหตุที่ว่า ทำไมตัว single coil 2ตัวเนี่ยโทนมันค่อนข้างจะแบบเป็นตัวของตัวมันเอง ซึ่งมันค่อนข้างแหลมนะ วิธีการจัดการมันก็ง่ายๆ คุณก็หรี่โทนลง รีวิวเนี่ยเราจะรีวิวที่น่าเป็นรีวิวแรกของ Tonehub ที่เราจะรีวิวที่โทนเบอร์ 8 ตลอดไม่ใช่โทนเบอร์ 10 เนี่ยถ้ามันเทียบกับเต็มๆก็ นะครับแล้วก็มาที่แก๊กผสม ถ้าแบบเต็มๆเนี่ยมันก็แหลมเหมือนเดิม เดี๋ยวไปฟังพวกเสียง clean นะครับ clean test <laughs> ฮะเราก็จะมาเริ่มกันที่ ตัว bridge ของเราก่อนนะ Focus Shit นะครับ จริงๆตัว bridge เนี่ยมันเปิดโทนเต็มได้ แต่ว่าโทนมันเนี่ย เนื่องจากมันเป็นแนวแบบปิกอัพแนวเซรามิกมันก็จะ แข็งๆหน่อย ก็เล่นเบอร์ 8 ผมว่าเล่นเบอร์ 8 ทุกแก๊กดีหมดกีตาร์ตัวนี้ ถ้าใครเคยดูคลิปIbanez อะไรนะ RG87 ของเราใช่ไหม RG ตัว OG 1987อ่ะต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็แก่กว่า 2 ปี แต่ว่าโทนปิกอัพเนี่ยคนละแนวเลยนะ ผมรู้สึกว่า RG เนี่ยมันจะเป็นโทนใสๆ ตัวนี้จะออกโทนแบบแข็งกว่า จริงต้องบอกว่าไอ้ Focus Shade ของเราเนี่ย ไม่ค่อยชอบเสียง clean นะครับ มันรู้สึกมันแข็งแข็งจริง รู้สึกมันแข็ง ต่อให้เราก็เวลามันเป็นโหมดตัดคอยมันก็แข็ง มันเป็น twang ที่โอเคนะ ในกรณีที่เราปิดโทนนะ ถ้าเปิดโทนเต็มก็ แหลมปิ้ว ต้องปิดโทนลงมาเวลาเล่นเสียง clean ตัวนี้ นี่ปิดลงมาเกือบครึ่งทางแล้วเนี่ย แต่รู้สึกว่าพอปิดลงมาเยอะๆ รู้สึกดี มันเหมือนกับเราชดเชยย่านแหลมที่มันถูกเพิ่มขึ้นมา จากการที่มันดันปิกอัพเข้ามาชิดด้าน bridge อะครับ แล้วก็แค่หมุนโทนกลับไปชดเชยกัน แล้วก็พิเศษ fret 26 อันนี้เป็นแบบถอยโทนแล้วนะ ถ้าเต็มๆก็ คือถ้าแบบเปิดโทนเต็มแล้วมึงเอาไปตีคอร์ดแบบ <laughs> แม่งแหลมจัดอะ <laughs> อันนี้อยู่เบอร์6แล้วอะเบอร์6เบอร์7แล้วเนี่ย Hex Drive อัดแอม clean เข้าไปเลย พอมี gain แล้วรู้สึกเสียงดีนะครับ ตัวกลางข้ามแล้วกัน อันนี้รู้สึกแบบอองๆแล้วถอยโทนขึ้น นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น single coil นะ นะครับแล้วก็ตัว bridge ก็ประมาณนี้นะครับ กูอยากแกะตัว bridge ไอ้ Focus Shit ของเราเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างหนึ่งโทนมันเนี่ยค่อนข้าง unique เพราะว่าตำแหน่งปิกอัพเนี่ยมันไม่เหมือนกับกีตาร์ HSS ทั่วไป จริงๆเนี่ย MG มันมีโมเดล 24 fret ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นช่วง Early เนี่ยก็จะเป็นโมเดลของทาคาฮิโร่มาสึโมโตะรู้สึกเป็น 24 หรือ 22 ด้วยซ้ำแต่ผมว่า 26 fret มันได้ความเป็นตัวของตัวมันเองอะมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกพอตำแหน่งปิกอัพมันเปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนมันแหลมขึ้น มันก็ฟังเป็นอะไรที่แบบ unique ในสไตล์ของมันนะครับ เพียงแค่ว่าคุณทักเนี่ยเขาอาจจะต้องการความที่มันธรรมดาหน่อย ก็เป็น signature เขาอ่ะเขาจะออกแบบไงก็ได้ เรื่อง build quality เนี่ย อย่างที่เรารู้กันใน Japan ยุค 90 เนี่ย 90 หลังจากที่เขาตั้งไข่มาในยุค 80 ได้เนี่ยคำว่า Japan Guitar เนี่ย Japanese Guitar เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเขาเอากลับมาพูดเนี่ยมันได้คุณภาพแนวนั้นจริงๆนะครับจริงต้องบอกว่า Yamaha เนี่ยมันจะมี Made in ไต้หวัน อย่างที่เรารู้ RG X ใช่ไหม RGZ หรืออะไรวะที่มัน Made in ไต้หวันเนี่ยอะไรพวกนี้แต่มัน Made in ไต้หวันหลายตัว แต่ว่าโมเดลเนี้ยจะเป็น Made in Japan แล้วก็เป็น Made in Japan ในราคาที่คุณหามาได้แบบไม่แพงมาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็น JDM คุณก็จะได้ craftsmanship แนว Made in Japan เรื่องงานเนี่ยมันดีนะค่อนข้างดีไอจุดที่ผมอยากพูดที่สุดเนี่ยก็คือ playability เรื่องคอของมัน เขาเรียกว่า C shape แบบเล็กๆอะถ้าใครคิดไม่ออกลองคิดถึงกีตาร์พวก Squier Classic Vibe ถ้าเคยจับกันมามันจะเป็น C shape เล็กๆ ประมาณนั้นเลย พอเราอ่านคอนเซปต์มันแล้วมันแบบคนเอเชียเนี่ยมือมันเล็ก มันต้องเหลาคอให้มันเล็ก แล้วพอมันเล็กแบบเนี้ยมัน work ว่ะ มัน work จริงๆ มันรู้สึกว่า คือมันเล่นง่าย จับคอร์ดคุณจะ bending คุณจะเขย่าสาย คุณจะทำอะไรมันรู้สึกว่ามันเล่นง่ายไปหมดเลย คือเขาออกแบบไม่เผื่อฝรั่งอะแบบคนเอเชียไซส์แค่นี้พอจบอารมณ์แบบถุงยางไซส์4ส่วนเรื่องราคาตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันหาได้ตั้งแต่ราคา 8,000 ยันหมื่นต้นๆไม่แนะนำให้ไปหมื่นกลางๆนะผมว่าหมื่นกลางๆมันค่อนข้างจะรู้สึกแพงแล้ว แต่ว่าถ้ามันอยู่แบบ 9,000 หมื่นพันอะไรประมาณเนี้ย กำลังดีนะครับกับกีตาร์ตัวนี้คืออย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่กีตาร์พรีเมียมแต่มันได้ work quality แบบยุคเก่าอะแล้วผมรู้สึกว่าในยุคนั้นอะในยุคที่การแข่งขันของตลาดกีตาร์ญี่ปุ่นมันสูงอะ แต่ละเจ้าแม่งก็ดันกันสุดๆอะแบบไม่ว่าจะเรื่อง spec เรื่องไม้เรื่องวัตถุดิบเรื่อง craftsmanship เอยมันก็เลยรู้สึกว่ามันได้งานญี่ปุ่นประมาณนั้นดั้งเดิม spec ก็ไม่ค่อยได้กักอะไรกันใน basswood กับ basswood rosewood กับ rosewood นะไม่มีไม้ทดแทนอะไรเลย มันคือกีตาร์ tier เดียวกับ RG 1987 ตัวที่เราเคยทำนั่นแหละ แค่ story เนี่ยมันอาจจะไม่เยอะเพราะว่าคนเขาไม่เล่นกันอารมณ์ประมาณนั้นเองอย่าง RG 1987 เนี่ยพอเอามาทำคลิปปุ๊บมันดูแบบอ๋อคนเขาเล่นกันคนไม่ใช่คนเล่นกันอะหมายถึงว่ามันเป็นโมเดลที่มันได้รับความนิยมอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยผมว่าสูสีแค่ story อาจจะไม่สู้ ประมาณนั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก Tonehub Store นะครับ ไม่ซื้อกีตาร์มานั่งเล่นกันเฉยๆก็ได้ ล่าสุดก็มีคนมานอน ก็นั่นแหละครับสำหรับช่องทางการติดต่อ Tonehub ทุกอย่างก็มาพูดคุยมาอะไรกันก็ได้นะครับ มานั่งลองกีตาร์เฉยก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ส่วนใครตามหาของอยากได้ของอะไรก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ